คนทำกินสวัสดีครับผมวันนี้นะฮะคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำเมนูกาแฟอเมริกาโน่น้ำส้มนะครับในแก้วขนาดไซส์กระปุกลุก 12 ออนซ์นะครับผมใช้กาแฟแค่ช็อตเดียวนะครับแต่ว่ายังได้รับรสชาติกาแฟที่เข้มข้นนะครับผม โอเคสำหรับเริ่มแรกนะครับผมจะใช้ตัวฟิลเตอร์ว่าด้ามชงแบบ single shot นะครับเพื่อนๆจะบดเอาตัวผงกาแฟนะครับประมาณ 8-10 กรัมนะฮะ นะครับผม โดยวันนี้นะครับผมมีตัวช่วยนะครับเป็นตัวเกลี่ยผงกาแฟนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆ tamper มาการองนะครับผม ช่วยทำให้ตัว กาแฟไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับแล้วก็จะได้ดึงตัวศักยภาพของ กาแฟนะฮะออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับทั้งรสชาติแล้วก็กลิ่นของกาแฟนะครับผม ส่วนน้ำกาแฟดำหรือว่าเอสเปรสโซ่นะครับวันนี้ผมจะสกัดเอาแค่ 45 ml นะครับหรือว่าเป็นแบบ single shot หรือว่าช็อตเดียวนะครับผมเนื่องจากแก้วเสิร์ฟเราเป็นไซส์เล็กนะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบ กาแฟแบบเข้มข้นมากกว่านี้ก็อาจจะใช้เป็น double shot ก็ได้หรือว่า2ช็อตก็ได้นะครับผม โอเคครับเราได้น้ำเอสเปรสโซ่ 45 ml แล้วนะครับ เรามาเตรียมน้ำส้มก่อนนะครับอันดับแรกนะครับใช้น้ำเปล่านะครับ 60 ml นะครับน้ำส้มสูตรเข้มข้นของติ่งฟงนะครับ 40 ml นะฮะตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดใครชอบหวานน้อยก็ลดปริมาณลงได้ตามต้องการนะครับผมแล้วก็น้ำมะนาวบีบสดนะครับผมใช้ 5 ml นะครับผมเอาทั้งหมดนะครับมาชงรวมในแก้วเดียวกันให้ได้เป็นน้ำส้มนะครับ นะฮะ อันนี้จะเป็นการลดต้นทุนนะครับผมอาจจะไม่ต้องใช้น้ำส้มสดหรือว่าน้ำส้มที่มีราคาแพงนะฮะ เราใช้วิธีการใช้น้ำส้มแบบเข้มข้นแล้วก็เติม ความหอมโดยใช้ตัว มะนาวน้ำมะนาวนะฮะลงไปนะครับความหอมแล้วก็ความเปรี้ยวนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับตัวน้ำมะนาวจะช่วยทำให้ตัวน้ำส้มเรามีกลิ่นหอมขึ้นจมูกนะครับ เมื่อมีมะนาวเราก็จะเติมเกลือนะครับแค่นิดเดียวนะครับปลายช้อนนิดเดียวนะครับเพื่อนๆเติมลงไปสักนิดหนึ่งนะครับผมจะได้ทำให้ตัวน้ำส้มนะครับมีความ เปรี้ยวหวานแล้วก็มีความกลมกล่อมนะครับผม ต่อจากนั้นนะครับผมใช้แก้วขนาด 12 ออนซ์นะครับไซส์กระปุกลูก 98 มิลลิเมตรตัวนี้นะครับปากกว้าง 98 มิลนะฮะ ตักน้ำแข็งประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เทตัวน้ำส้มที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้ลงไปก็เป็นลักษณะของการทำอเมริกาโน่น้ำส้มโดยทั่วไปนะครับเพียงแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมต้องการที่จะสื่อว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวน้ำส้มที่มีราคาแพงหรือว่าน้ำส้ม 100% ก็ได้นะครับ แต่ว่าใช้ตัวน้ำส้มที่เราผสมเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะทำให้ตัว น้ำส้มมีรสชาติกลมกล่อมเหมือนกันครับผม ต่อจากนั้นนะครับ top ด้วยตัวน้ำเอสเพรสโซ่หรือว่ากาแฟดำลงไปนะครับผมปริมาณก็ 45 ml นะครับเป็นแบบ single shot นะครับเมนูนี้ง่ายๆนะครับผม นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับอเมริกาโน่น้ำส้มในแบบและสไตล์ของคนทำกินครับผมในแก้วขนาด 12 ออนซ์นะครับผม นะฮะแก้วไซส์นี้นะครับใช้กาแฟแค่ช็อตเดียวก็ ให้รสชาติที่เข้มข้นแล้วนะครับผมเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ